สวัสดีเพื่อนๆชาว PokeSaga นะครับ part นี้เราก็อยู่กับตัวละครอากินอสของคุณโรมนั่นเอง เขาก็ให้ตัวละครมารีวิวประดับสุดโหดนะครับ ที่เพิ่ม status อย่างมากมายนะฮะ ตอนนี้ตัวละครของเขาเลเวล แปดสิบ นะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเขาใช้ทีมอะไร เขาก็ใช้ทีมสายฟ้านะฮะ ซึ่งมี Tapu Koko แฟตแล้วนะฮะ ดู speed ครับเลเวล แปดสิบ เก้าพันสี่ร้อย ถือว่าเยอะมากๆเลยดีกว่านะฮะ แล้วมาดู status ที่เขากดกันเลยดีกว่านะครับ ก็จะมี เอช พี หนึ่งร้อยห้าสิบ Attack สองร้อย นะฮะ แล้วก็ Defense หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ Spec Defense นะครับ อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วน speed กดไป หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ขึ้น เก้าพันสี่ร้อย ได้ยังไงอ่ะฮะ เรามาดูอาวุธเลยดีกว่านะครับ ก็ใส่ธาตุ Fairy เหมือนปกตินะฮะสำคัญเลยก็คือประดับสุดโหดนะครับ ประดับเลเวลหนึ่ง ซึ่งให้ค่า speed ค่อนข้างเยอะ หรือเยอะมากเลยทีเดียวนะฮะ เราไปดูสร้อยดีกว่านะครับ ซึ่งให้ค่า speed ถึง สามร้อยเก้าสิบเก้าจุดเจ็ด นะฮะ เกือบ สี่ร้อย เลยทีเดียวนะฮะ แค่สร้อยอันนี้อันเดียวนะครับ แล้วก็มี option เสริมก็คือบวก critical ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ แล้วก็นี่ฮะ status ออฟที่ สี่ หรือ สี่ ออฟนั่นเองที่เพิ่มขึ้นมา ก็จะมี speed เอช พี แล้วก็ Attack แล้วก็ Spec Attack นะฮะ ส่วนเสื้อนะครับจะบวก speed ถึง สามร้อย ทีเดียวนะครับ ก็ยังทำไม่สุดด้วยนะฮะ เรามาดู status ของประดับเลยดีกว่านะครับ ว่าแต่ละชิ้นมีอะไรกันบ้าง เริ่มจากสร้อยเลยนะฮะ กดอัปเกรดนะครับ แล้วกดเข้าไปที่ล้างนะครับ เลือกสร้อยของ Tapu Koko นะฮะ ในที่นี้ผมไม่กดให้ดูนะครับ จะกดเป็นอะไรเอ่ยนะครับ ว่ามันจะมี status อะไรบ้างนะครับสำหรับสร้อยเลเวลหนึ่งนะฮะ สามารถดูได้จากตรงนี้เลยนะฮะ อะไรเอ่ยนะครับ ก็จะมี Attack แล้วก็ Spec Attack เป็นเปอร์เซ็นต์สูงสุดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเยอะมากๆ แล้วก็แบบหน่วยนะครับ จะมี Attack แล้วก็ Spec Attack แล้วก็ Defense แล้วก็ Spec Defense นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยพอๆกัน แล้วก็มี เอช พี ซึ่งให้ค่า status สูงมากๆเลยนะครับ หนึ่งพันสามร้อยสิบ ถึง สองพันหกร้อยยี่สิบ เลยทีเดียวนะครับ ก็เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวยิ่งบวกนะครับ ยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะ แล้วก็ speed นะครับ ซึ่งให้ค่า status มากถึง เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มากกว่ารองเท้า แปดสิบเก้า นะครับ เรามาดูออฟที่ สาม กันเลยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง ก็จะมี Attack แล้วก็ Spec Attack เป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นหน่วยนะครับ เลือกใช้กันได้เลย แต่ผมแนะนำเป็นเปอร์เซ็นต์ดีกว่านะครับ หลังๆมันเพิ่มเยอะกว่านะฮะ แล้วก็ออฟที่ สี่ ของสร้อยนะครับ จะเพิ่ม Attack Spec Attack Defense แล้วก็ Spec Defense เป็นหน่วย แล้วก็ เอช พี เป็นหน่วยเหมือนออฟที่สองนะครับ ส่วนออฟที่ สาม จะเป็น speed เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ อย่างที่บอกไปตะกี้ แต่สร้อยดีอยู่อย่างนะครับ ตรงที่มีออฟ speed ถึง สอง ออฟกันเลยทีเดียวนะฮะ ไม่รู้จะโหดไปไหนนะครับสำหรับสร้อย เอาล่ะ เราก็มาดูเสื้อกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะให้ออฟอะไรบ้างนะฮะ ออฟแรกนะครับ ก็จะให้ เอช พี ตายตัวอยู่แล้วนะฮะ เอช พี ขอบเขตแบบสุ่มนะฮะ แดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูค่า status ที่สองกันเลยดีกว่านะฮะ จะให้ Defense นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ให้ เอช พี เป็นหน่วยนะฮะ Defense เป็นหน่วย Spec Defense เป็นหน่วย อันนี้ผมแนะนำให้เป็น Defense ดีกว่านะ ถ้าสุ่มได้นะฮะ หรือจะเอาแบบนี้ก็ได้นะ เลือดเยอะดีนะครับ Tapu Koko ยิ่งเลือดเยอะยิ่งโหดนะฮะ เอาล่ะก็มาถึงออฟที่สามนะครับ จะให้ค่า Spec Defense ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ สูงสุดคือ สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมือนเลือดเลยทีเดียวนะฮะ สามออฟนี้เหมือนกันนะ คือให้ความแตกต่าง ตีว่าชุดนี้นะครับ เป็นชุด balance สามารถใช้ได้ทุกตัวนะฮะ แล้วก็ออฟสุดท้ายก็คือ speed นะฮะ เรามาดูรองเท้ากันเลยดีกว่านะครับ ว่าบวกอะไรกันบ้าง ก็บวก speed สูงสุดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ให้ค่า speed ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เยอะมากๆนะ อันนี้คือเขาสุ่มมานี่ โอ้โห โคตร perfect นะครับ แล้วก็ Attack ถือว่าน้อยไปหน่อยก็ไม่เป็นไรนะฮะ ดูแค่นี้นะครับ ตอนนี้เลเวล แปดสิบ นะครับ ประดับก็ยังบวกไม่เต็มนะฮะ อยู่ที่ สี่สิบห้า แล้วก็ สี่สิบห้า แล้วก็ สามสิบ นะครับ แต่ให้ค่า status ขนาดนี้นะฮะ โหดมากๆเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้เลเวล แปดสิบ นะ อื้อหือ ถ้าไม่เชื่อสายตาตัวเองนะฮะ อะไรจะโหดขนาดนี้นะครับ เรามาดู skill ที่เขาใส่กันเลยดีกว่านะฮะ สำหรับ Tapu Koko ก็จะใส่เป็น speed level สี่นะครับ เลือดนะฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ขาดไม่ได้เลย ดูดเลือดนะครับ แล้วก็มือเลเวลสี่นะครับ โล่ อันนี้จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้เนาะ แต่ใส่ก็ดี ช่วยได้เยอะอยู่นะครับ <laughs> กันตาไฟได้นะบางทีนะครับ อ่ะ แล้วก็มีใส่รวบรวมนะครับ ฟื้นฟูความโกรธ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาดู skill นี้ฮะ ตั้งรับเพิ่มโอกาส critical สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็เพิ่มเกราะ defense ของตนเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าโหดมากๆเลยทีเดียวนะฮะ สำหรับ Tapu Koko นะฮะ ใส่ชุดประดับเลเวลหนึ่งไปนี่เฟี้ยวฟ้าว มะพร้าวแก้วเลยทีเดียวนะฮะ เรามาดู option เสริมหรือคุณสมบัติพิเศษดีกว่านะฮะ ที่เพิ่มขึ้นมานอกเหนือจากสี่ ออฟนะครับ ก็คือ critical เห็นไหมครับ ทั้งสอง option นะครับ หรือคุณสมบัติพิเศษแล้วกันนะฮะ โอเค แล้วก็คุณสมบัติที่สามก็คือสร้างความเสียหายบวกความเสียหายนะฮะ เออ คุณสมบัติที่พิเศษที่สี่ก็คือสร้างความเสียหาย แล้วก็ลดความเสียหายนะครับ สองอันนี้ดีมากๆนะฮะ แต่จะเปิดก็ต่อเมื่อบวกไอเทมถึงนะครับ ตอนนี้เขาบวกไปโดยรวมแล้วอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ก็ปลดล็อกเงื่อนไขที่สองแล้วนะฮะ ถือว่าโหดมากๆนะครับ แล้วเราก็ได้รู้แล้วนะครับ วิธีการปลดล็อกคุณสมบัติพิเศษของเซตประดับนะครับ นั่นก็คือการบวกประดับนั่นเองนะฮะ โอเค เราไปลองกันหน่อยเลยดีกว่านะฮะ สำหรับทีมนี้นะครับ ว่าโหดขนาดไหน โอเค เข้าไปที่เพื่อนนะครับ โอ้ เอาสัก <laughs> สองล้านเจ็ดแล้วกันนะฮะ เลเวลค่อนข้างต่างอยู่นะครับ ตัวคุณโลมเลเวล แปดสิบ นะครับ แต่ขี่บังกีราสแล้วนะฮะ คนในเซิร์ฟเลเวล แปดสิบสอง โอ้ ใช้ทีมดิน งานหยาบครับผม อ่าเปิด buff ก่อนนะครับ อันดับแรกเรากดเองดีกว่าเนาะ ถ้าไม่กดเองเดี๋ยวจะหยาบ <laughs> โอเค เปิด buff นี้ครับ อืม เปิด buff เสร็จนะครับ ได้ตีต่อนะฮะ เพื่อนคนในเซิร์ฟนะครับ speed กันอยู่กันที่ สี่พัน เท่านั้นเองนะฮะ ลองดูครับ สายฟ้าเกือบตายเลยนะ เกือบตายเลยนะ บูมเข้าไปแล้วฮะ โอเค ยิงนี่ครับ อ่า ยิงนี่ไปฮะ โอเค เปิด buff ต่อครับผม แล้วก็ ulti นี่ไหม ulti โอเค ลอง ulti แล้วกันนะฮะ โอเค ตายนะครับผม <laughs> เซเลบีก็ตายนะฮะ โอ้แต่โดนแรงอยู่นะ โดนแรงอยู่นะ เอาล่ะก็ปาตาไฟไปก่อนครับผม แล้วก็ลงดอทลงหัวฮะ แล้วก็ปล่อย skill นี้ต่อครับ ดอทลงหัวต่อ เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย เปิด buff ครับผม โอ้ย การดอนยิงไม่เข้าฮะ ยิงครับผม skill นี้ แล้วก็ดอทลงหัวต่อครับผม เหมือนอาเซอุสเขาเบานะครับ น่าจะต้องทำอีกนะฮะ ลองดู status พลังป้องกันฝั่งตรงข้ามดีกว่านะฮะ ก็ สี่หมื่น damage อาเซอุสอยู่ที่ อ๋อ โดนตาน้ำตกนะครับ ลด damage อยู่นั่นเอง ก็ว่าอยู่ทำไมเบาไปนะฮะ ยิงสายฟ้าเรายิงไม่เข้าอยู่แล้วนะฮะ ulti ปิดฉากครับผมสำหรับโคโค่ โคตรโหดร่างแปดนะฮะ แล้วก็เลเวลไม่เยอะด้วย แต่มีค่า speed ค่อนข้างสูงถึงสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลสำหรับคุณโรมนะฮะ ที่ให้ ไอ ดี มาให้รีวิวนะครับ นั่นก็คือ Tapu Koko นะฮะ กับเซตประดับสุดโหดเลเวลหนึ่งนะฮะ วิธีการหาเดี๋ยวผมมาใส่ให้ข้อมูลใน part หน้าแล้วกันนะครับ ตอนนี้ประดับคุณโรมมีขนาดนี้เลยนะ เขาบอกวิธีมาแล้วนะครับ ว่าเราต้องทำอย่างไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวมาพูดถึงใน part หน้ากันต่อเลยดีกว่านะฮะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ ลากันไปก่อน see you again นะครับ บ๊ายบาย